หากในอนาคตนะคะหากรัฐไม่สนับสนุนนะคะท่านจะอยู่ได้ไหมเลี้ยงตัวเองได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของงบการเงินเป็นที่น่ายินดีว่าในปีที่ผ่านมานะคะคลังจังหวัดเราได้มีโครงการออกไปนิเทศนะคะออกไปให้คำแนะนำให้กับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงบการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจัดทำ อี จี พี นะคะ เราออกไปในปีห้าเจ็ดนะคะเราลงไปพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองแห่งซึ่ง ท้องถิ่นเรามีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าแห่งนะคะในส่วนที่เหลือที่คลังจังหวัดยังไม่ได้ลงไปส่วนที่เหลือในปีงบประมาณห้าแปดนี้เรายังมีโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อไปช่วยนะคะเพื่อไปช่วยให้ท่านสามารถที่จะจัดทำงบการเงินของท่านให้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ภายในกำหนดและที่สำคัญงบการเงินตรงนั้นต้องต้องถูกต้องด้วยนะคะ หลังจากที่เราลงไปเนี่ยเราก็ได้ให้กำลังใจทุกท่านว่าช่วยทำมีการแข่งขันกันเพื่อจะให้เป็นการกระตุ้นในการทำงานในการจัดทำงบการเงินนะคะเราก็ได้มีการจัดอันดับนะคะจัดอันดับว่ามีท้องถิ่นไหนในจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยไอ้สองร้อยยี่สิบห้าแห่งสามารถที่จะส่งงบการเงินให้กับทางคลังจังหวัดได้ห้าอันดับนะคะห้าอันดับเราจะมีการมอบโล่รางวัล ให้กับท้องถิ่นนะคะซึ่งเราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ห้าอันดับเนี่ยสามารถที่จะส่งงบการเงินให้กับคลังจังหวัดได้ภายในห้าวันทำการนะคะห้าวันทำการหลังจากสิ้นปีงบประมาณนะคะอันนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนให้กับ ทุกท่านได้ทราบว่าห้าแห่งนี้มีที่ใดบ้างนะคะซึ่งทางคลังจังหวัดเราจะมีการมอบโล่นะคะมอบโล่เกียรติคุณให้กับ อบทห้าแห่งนี้ในวันประชุมประจำเดือนซึ่งจะมอบโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านให้เกียรติมอบโล่รางวัลให้กับท้องถิ่นห้าแห่งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นหน่วยงานต้นแบบให้กับเพื่อนๆนะคะหากว่าท้องถิ่นใดที่มีปัญหาในเรื่องการจัดทำงบการเงินท่านสามารถที่จะไปหาห้าแห่งนี้ไปขอคำแนะนำว่าเอ๊ะเขาทำยังไงเขามีวิธีการแบบไหนถึงสามารถทำงบการเงินหลังจากสิ้นปีงบประมาณก็คือสามสิบกันยาอีกห้าวันทำการเขาสามารถที่จะปิดงบแล้วก็ส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ท่านว่าเยี่ยมไหมคะ อยากรู้ไหมว่าห้าแห่งคืออะไรบ้างคือที่ไหนบ้างนะคะอาจจะขอนำเรียนตรงนี้อันดับที่หนึ่งนะคะคืออบต.ขัวเรียงค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ไม่ขึ้นเลยนะอันดับที่สองก็คืออบต.หนองโก อันดับที่สามคือเทศบาลโนนศิลานะคะ อันดับที่สี่อบต.หนองแวงทรงพระนะคะแล้วก็อันดับที่ห้าอบต.ภูเวียงอันนี้คือคนเก่งของเรานะคะคนเก่งซึ่งจะเข้ารับ โล่เกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในวันที่ ยี่สิบหก นะคะก็คือวันประชุมประจำเดือนเดือนนี้หากท่านใดว่างนะคะก็อาจจะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆก็ได้นะคะแล้วปีงบประมาณห้าแปดท่านอยากได้ไหมคะ อยากได้เนาะปีห้าแปดเราก็ยังมีโครงการนี้อยู่นะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้มีการขับเคลื่อนได้มีการกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่เรานะคะเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะคะเพื่อเป็นตัวการันตีว่าท่านทำงานไม่ได้น้อยหน้าใครนะคะแล้วตรงนี้ท่านก็เป็นต้นแบบให้กับเพื่อนๆได้นะคะในส่วนของงบการเงิน แล้วอีกตัวหนึ่งที่จะฝากก็คือตัว จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส เนี่ย ทางท้องถิ่นเราก็ยังใช้อยู่ในเรื่องการขอรับ เงินโอนจากทางส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นภาษีต่างๆจะเข้ามาในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะคราวนี้ ก็จะมีบางแห่งที่อุปกรณ์ที่ใช้ในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ก็คือตัว Token Key จะเหมือนกับตัว Handy Drive เล็กๆนะคะคราวนี้ตัวนี้มันจะมีอายุการใช้งานนะคะมีอายุการใช้งานหากว่า มันหมดอายุนะคะหมดอายุทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรให้ท่านมาต่ออายุที่คลังจังหวัดได้เรามีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะคะถ้าเกิดว่ามันเข้าไม่ได้บางท่านอาจจะไม่ทราบว่ามันหมดอายุไปแล้วนะคะมันเข้าไม่ได้เนี่ยท่านไม่ต้องตกใจให้ท่านมาที่คลังจังหวัดหรืออาจจะโทรสอบถามก็ได้นะคะ ของคลังจังหวัดขอนแก่นเรามีกลุ่มไลน์นะคะกลุ่มไลน์ของคลังขอนแก่นไม่ทราบว่าในที่นี้ใครเป็นสมาชิกบ้างคะสมาชิกกลุ่มไลน์ของคลังขอนแก่นนะคะตรงนี้จะเป็นสื่อกลางอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้กับทางท้องถิ่นได้มีการติดต่อสื่อสารหากว่าท่านมีปัญหาอะไรต่างๆที่จะสอบถามทางคลังจังหวัดท่านอาจจะไม่สะดวกในการที่จะโทรถามนะคะท่านอาจจะเข้ามาถามในกลุ่มไลน์ของเราก็ได้นะคะกลุ่มไลน์คลังขอนแก่นหากว่าท่านใดที่เป็นสมาชิกนะคะแล้วมีเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ของเราก็ยินดีนะคะ ก็เชิญเชิญเพื่อนเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้หากว่าเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปสอบถามในกลุ่มไลน์ของเราได้นะคะ ก็คงจะ พูดคุยกับท่านไม่มากนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางของท่านท้องถิ่นนะคะในส่วนของคลังจังหวัดก็คือหนึ่งช่วยเร่งรัดเบิกจ่ายให้ได้ตามเป้านะคะส่งงบการเงินนะคะงบการเงินให้ทันภายในกำหนดนะคะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ทางคลังจังหวัดจะลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำให้กับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพัสดุนะคะด้าน อี จี พี ด้านกับการจัดทำบัญชีซึ่งในอนาคตข้างหน้านะคะ ท้องถิ่นเราณปัจจุบันเราใช้ระบบอะไรคะระบบ อี แอ ใช่ไหมคะแล้ว ส่วนราชการส่วนกลางภูมิภาค เราใช้ระบบ จี เอ็ม เอ็ม เอส แต่ในอนาคตข้างหน้าเขาจะให้มาใช้ระบบเดียวกัน ก็คือใช้ระบบ จี เอ็ม เอ็ม เอส ซึ่งระบบนี้ทางผู้บริหารในส่วนกลางจะสามารถมองเห็น การเบิกจ่ายเงินของท่านนะคะ ซึ่งอนาคตอันใกล้คงจะมาใช้ระบบเดียวกัน ทางคลังจังหวัดเองก็คงจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ได้มา พบปะพูดคุยแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ก็ คงฝากท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีปัญหาข้อสงสัยก็ค่อยถามกันหลังจากที่ท่านท้องถิ่น ได้พบปะกับทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ถามตอนนี้เลยครับเดี๋ยวมันติด มติครม.เมื่อวันที่เท่าไหร่ครับมัน วันท่านแรกครับ สามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหมครับ อคห้าเจ็ดเดี๋ยวยังยังไม่ยังไม่หายสงสัย ข้อสอง ขอบอกชื่อก่อนก็ได้ชื่อประสงค์ศรีวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองเรือ ข้อสองบอกว่าต้องการเบิกจ่ายสิ้นไตรมาสที่สองให้ได้แปลว่าอะไร ใครต้องการเบิกจ่ายครับ อปทหรือว่าหรือว่าจังหวัด
รัฐบาลรัฐบาล รัฐบาล
รัฐบาล
รัฐบาลครับรัฐบาล อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายของของรัฐบาลนะครับ ที่กระทรวงการคลังเสนอครม.นะครับ ว่ามติครม.ออกมาสองครั้งนะครับสามสิบธันวาห้าเจ็ดเนี่ยนะครับให้เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ว่าท่านคลังจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยร่วมกันติดตามงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า ให้ก่อหนี้นะครับให้ทันภายในสิ้นเดือนมีนา แล้วก็เร่งรัดการเบิกจ่ายนะครับในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะงบลงทุนเนี่ยให้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของงบที่จัดสรรให้ท่านนะครับ แล้วก็ งบในภาพรวมนะครับก็คืองบรายจ่ายประจำกับงบลงทุนเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เราวิเคราะห์เนี่ย อาจจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่าณเวลานี้เนี่ย ที่เราเบิกจากคลังนะครับอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองห่างจากเป้าหมายเนี่ยเยอะมาก นะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเชิญท่านนายกกับ ท่านผอ.หัวหน้าส่วนการคลังเนี่ยมานะครับแต่ว่าของท่านนายกเนี่ยคง ให้รับทราบนโยบายนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปเร่งรัดนะครับให้ท่านปลัดให้ ท่านคลังนะครับรีบดำเนินการนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย นะครับเมื่อเมื่อเช้าท่านรองผู้ว่าท่านได้เน้นย้ำแล้วนะครับจริงๆเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง พอรัฐบาล นะครับโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแจ้งรายละเอียดโครงการที่เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ย ผ่านจังหวัดผ่านอำเภอแล้วก็ให้ท้องถิ่นรับทราบเนี่ยท้องถิ่นต้องรีบดำเนินการทันทีนะครับตามระเบียบพัสดุนะครับถ้ารีบดำเนินการเนี่ยทันนะครับตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดแต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับเช่น ระเบียบที่ออกใหม่ นะครับซึ่ง เป็นระเบียบของปปช.นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับพวกเรา ต้องประกาศนะครับในระบบ อี ที พี เนี่ยทุกวิธีนะครับวิธีตกลงราคาก็ต้องไปประกาศในระบบ อี ที พี